วันนี้เราอยู่ที่ สะพานมอญนะครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับเรามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศหมอกกำลังสวยมากนะครับ ผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ก็พากันมาเที่ยว เป็นจำนวนมากเลยนะครับณสะพานแห่งนี้นะครับ จะเห็นคนเดินไปมาไปมานะครับ สะพานมอญเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับ ผมเป็นสะพานไม้เก่าโบราณนะครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นนะบรรยากาศดีมากครับ หมอกตอนเช้านะครับ ตื่นมา รับอากาศบริสุทธิ์กับหมอกเนี่ยครับแบบนี้ครับดูว่า บรรยากาศสวยนะครับ ผมถ้าไปฝั่งโน้นอีกไม่กี่กิโลนะครับก็จะเป็นชายแดนประเทศพม่านั่นเองนะครับ ผมเนี่ยเราก็จะมาทำการทาแป้งอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนเช้าๆครับ คนจะเดินนะครับรอใส่บาตรนะครับบริเวณสะพานแล้วก็จะพากันมาถ่ายรูปบริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ครับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ที่นี่ สะพานมอญนะครับอำเภอสังขบุรีนะครับ นี่ฮะ จังหวัดกาญจนบุรีครับ มาเที่ยวชมกันได้ครับช่วงเช้าๆนะครับตื่นมารับอากาศหมอกนะครับ เรา นอนโฮมสเตย์นะครับเขาจะมีชุดเช่าให้เรานะครับ ชุดละ90 บาทนะครับแล้วแต่เราเลือกเลยครับมีหลายชุดเลยครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเลยครับบรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ นะครับ หมอกตอนเช้านะครับเย็นสบายนะครับ ผู้คนก็อยากพากันมาถ่ายรูป ครับเยอะแยะมากมายนะครับ ดูวิวข้างหลังนะครับโน่นข้างหลังโน้นนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ คนเดินผ่านไปมานะครับ ผม ก็เดี๋ยวไปชมไปเรื่อยๆนะครับ
Let's make it last till the sundown. Tell 'em we made it, you know. Oh, let's celebrate like the new year. Dance like you know what you're doing. Move till you're losing control. Oh, put up your glass for a toast now. Let's make it last till the sundown. Tell 'em we made it, you know. Oh.